สรุปหนังสือจิตวิทยาแค่ 1% ทำให้คุณเหนือคน EP ที่ 1 นะคะ จิตวิทยา 1% สร้างเพื่อนและความประทับใจให้ทุกคนที่เจอคุณ First Impression การแต่งตัวและบุคลิกภาพ คนส่วนใหญ่ตัดสินคนที่พบเจอกันจากภาพลักษณ์ที่เห็นก่อนใช่ไหมคะ ให้คะแนนความชอบความนับถือ และความเชื่อถือกับคนที่เจอกันอย่างน้อย 50% ตั้งแต่แรกเห็นค่ะ ส่วนจะดีอย่างที่เราคิดหรืออย่างไรก็ค่อยว่ากันทีหลัง ถ้าคิดจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเอง สิ่งแรกที่ต้องไม่พลาดก็คือการแต่งตัวให้ดูดี ให้ดูภูมิฐาน สะอาดสะอ้าน เหมาะสมกับบุคลิกที่น่ามอง และเข้ากับกาลเทศะค่ะ ถ้าขาดข้อหนึ่งข้อใด ภาพลักษณ์ก็อาจจะยังดูไม่ค่อยเหมาะสม แต่การแต่งตัวก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด การแต่งตัวที่ดูดีมันดึงดูดสายตาคนได้แค่แวบแรก ต่อไปก็คือบุคลิกภาพ คนที่มีบุคลิกภาพที่ดี คือคนที่พูดจาดี วางตัวดี การนั่ง การยืน การเดินสง่างาม คือมองมุมไหนโดยภาพรวมแล้วก็ออกมาดูดี ถ้าคนอื่นมองแล้วรู้สึกสะดุดตาชอบ และก็ยิ่งสนใจในตัวคุณมากขึ้น ก็ถือว่าคุณมีบุคลิกที่ดีใช้ได้ในระดับหนึ่ง ถ้าคุณอยากจะสร้างความประทับใจครั้งแรกให้กับคนที่พบเจอคุณ คุณต้องทำบุคลิกภาพของคุณให้ดีและดูโดดเด่น การมีบุคลิกที่ดีนั้นมันต้องสร้างค่ะ เพราะว่าปกติแล้วคนเราก็ชอบสบายๆ เวลาร่างกายสบาย มันก็จะออกมาไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยหล่อใช่ไหมคะ ก็จะมีวิธีการที่เราจะทำให้บุคลิกของเราดูดีและน่ามอง มันจะต้องฝึกให้เป็นนิสัยค่ะ 1นะคะ คุณจะต้องเดินตัวตรงค่ะ ทำให้ดูสูงขึ้น ทำให้ดูเด่น แล้วก็สวยหล่อขึ้นทันทีเลยนะคะ อันที่2ก็คือต้องนั่งหลังตรงค่ะ นอกจากจะทำให้บุคลิกที่ดีแล้วเนี่ย ก็ยังทำให้สุขภาพดีด้วยนะคะ ระบบของการย่อยอาหารก็จะดีด้วย ทำให้ไม่ปวดหลังด้วยนะคะ 3 ก็คือ eye contact ค่ะ สายตาที่จริงใจและก็เป็นมิตรเสมอ อย่าลืมนะคะว่าสายตาคือหน้าต่างของหัวใจ 4 ใส่ใจคนอื่นค่ะ ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ช่วยเพิ่มเสน่ห์ของคุณให้ดูดีขึ้น แล้วก็ 5 เป็นตัวของตัวเอง การเปลี่ยนเพื่อให้คนอื่นชอบ ไม่ใช่แค่เราจะอึดอัดนะคะ คนอื่นเขาก็จะรู้สึกอึดอัดด้วยเช่นกัน 6 ก็คือใส่ใจเรื่องของการแต่งกาย การแต่งกายบ่งบอกถึงว่าคุณเป็นอย่างไร คุณเคารพตัวเองไหม คุณให้เกียรติคนอื่นหรือเปล่า อันนี้ก็คือการแต่งกายเพื่อให้เข้ากับกาลเทศะนั่นเองนะคะ และมีกฎ 3 ข้อค่ะ นั่นก็คือถามชมและถ่อมตัว ถ้าอยากให้คนบางคนรู้สึกประทับใจ จงจำกฎ 3 ข้อนี้ไว้ค่ะ นั่นก็คือถามชมและถ่อมตัว คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดค่ะ คิดว่าการคุยโม้โอ้อวดเรื่องของตัวเองจะทำให้ทุกคนชอบเรา แต่ความจริงแล้วมันตรงกันข้าม นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้คนอื่นเขาไม่ชอบเราต่างหาก ทุกครั้งที่เราคุยกับคนอื่นที่เพิ่งเจอกัน หรืออยากทำความรู้จักกับเขาให้จำกฎ 3 ข้อนี้ไว้ให้ดีค่ะ 1 นะคะ ถามค่ะ ถ้าอยากให้คนอื่นรู้สึกดี เราต้องถามเรื่องของเขามากกว่าพูดถึงเรื่องของตัวเองนะคะ การถามคือการแสดงความสนใจ จะทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกสำคัญ และรู้สึกขอบคุณอย่างไม่มีเหตุผล ถามเรื่องของเขาด้วยท่าทีที่สนอกสนใจ ถามเรื่องทั่วไป ไม่ต้องลึก ไม่ต้องละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของเขาจนเขารู้สึกอึดอัด และยิ่งถ้าเป็นเพศตรงข้ามที่คุณให้ความสนใจ การพูดคุยเรื่องของตัวเองก็ไม่ได้ทำให้เขาชอบ เท่ากับการที่คุณให้ความสนใจในเรื่องของเขามากกว่านะคะ 2 ชมค่ะ คำชมคืออาวุธที่ดีที่สุดในการสร้างความประทับใจอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะคุยกับใครเรื่องอะไร ให้พูดในแง่ดีเกี่ยวกับตัวของเขา ชมเขาค่ะ ยกย่องเขา การชมไม่ได้ทำยาก แต่การชมอย่างจริงใจนี่สิยาก ถ้าชมก็ไม่ใช่ชมแค่ครั้งแรกที่รู้จักกัน ทุกครั้งที่เจอกันก็ชมได้อีกเรื่อยๆ อะไรก็ตามถ้าคุณชมแล้วเขายิ้มให้ ก็ทำให้ได้คะแนนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อ 3 ถ่อมตัวค่ะ ไม่ทำตัวเหนือกว่าคนอื่น ไม่ว่าคุณจะคุยกับใคร แสดงออกให้เขารู้สึกว่าเราคิดว่าเราเหนือกว่าเขา การที่เราอยู่กับคนที่เหนือกว่า เขาอาจจะชมหรือเป็นฝ่ายที่พูดเองว่าคุณดีกว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ให้ถ่อมตัวเข้าไว้ อย่าเผลอโอ้อวดตัวเองเมื่อไหร่ เขาก็จะไม่ชอบคุณทันที อยู่กับคนที่ด้อยกว่า สิ่งที่อย่าไปแตะต้องเลยก็คือเรื่องที่เขาด้อยกว่าคุณ อย่าพูดเรื่องที่ดีกว่า เหนือกว่าเขา ให้เน้นพูดเรื่องที่เขาดีกว่าคุณ เหนือกว่าคุณ เพราะคนพวกนี้มีปมด้อย เขาอาจจะเคยโดนดูถูกมาก่อน ฟังมากกว่าพูด พวกไอดอลจะมักฟังมากกว่าพูด เพราะคนพวกนี้เขาฉลาด เขารู้ว่าอะไรที่ทำให้คนชอบและไม่ชอบ การพูดมากคนจะไม่ชอบ แต่การฟังมากคนจะชอบ เขาก็เลยฟังมากกว่าพูด เรื่องแบบนี้ต้องใช้ความอดทนมากกว่าปกติ เพราะว่าคนเรามักชอบพูดมากกว่าฟังอยู่แล้ว แต่ถ้าเราฝึกตรงนี้ได้ดี คือฝึกความอดทนอดกลั้นที่อยากพูด และฟังสิ่งที่มันไม่เข้าหูได้ เราจะเป็นผู้นำที่น่ายกย่องและมีคนชอบมากกว่าไม่ชอบค่ะ การให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนามันดีมาก เพราะคุณจะรู้ว่าเขาอยากคุยเรื่องอะไร สนใจเรื่องอะไร ไม่ใช่คุยเรื่องที่เขาไม่สนใจ แล้วมันจะทำให้เขารู้สึกเบื่อ การเป็นคู่สนทนาที่ดีจะต้องรู้จักโต้ตอบ ฝึกที่จะโต้ตอบในเชิงรับฟัง เช่น ครับ ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ หรือแค่พยักหน้าเพื่อแสดงการรับรู้ รับฟังและเข้าใจก็ได้ การสร้างเพื่อนต้องเริ่มที่การสนทนาที่ราบรื่น คนที่อยากสำเร็จต้องรู้จักสร้างเพื่อน ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเพื่อนแท้เพื่อนตายหรืออะไรถึงขั้นนั้น แต่อย่างน้อยเราจะต้องมีเพื่อน หรือมิตรสหายที่คบหาสมาคมกันบ้าง เพื่อจะได้ไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน สร้างเครือข่ายและสร้างโอกาสให้กับตัวเอง หรือเพื่อประโยชน์อะไรที่เราคาดหวังก็ตาม ต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มฝึกสร้างเพื่อน ทำให้คนที่เจออยากเป็นมิตร ถ้าอยากคุยกับใครครั้งแรกแล้วเขาไม่ชอบ เขาคงไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเรา ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราคุยกับคนครั้งแรกแล้วเนี่ย เขารู้สึกชอบเรา โอกาสที่จะเป็นเพื่อนกันก็มีมากขึ้น ดังนั้นการสนทนากับคนที่รู้จักครั้งแรก แล้วทำให้เขารู้สึกชื่นชอบ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เคล็ดลับนั้นไม่ยากเลย ข้อแรก การสนทนาที่ราบรื่นต้องเริ่มจากการพูดคุยที่ถูกคอกันก่อน โดยคุยเรื่องทั่วๆไปดีกว่า อย่างเรื่องของงานอดิเรก เศรษฐกิจ เทคโนโลยี ปาร์ตี้ แบบที่ไม่ซีเรียส จุดอ่อนของคนก็คือเราชอบคนที่เห็นด้วยกับเรา เป็นพวกเดียวกับเรา คนที่เราไม่ชอบ หรือขัดแย้งกับเราตั้งแต่แรก จงเอาจุดอ่อนเนี้ย เอาไปชนะใจคน เอามาสร้างเพื่อนให้มากมายเท่าที่ต้องการ แล้วก็ที่สองคือจำชื่อจำรายละเอียดของคนสำคัญให้ได้มากที่สุด วิธีที่ง่ายที่สุดในการสร้างความประทับใจในทุกครั้งที่เจอกันก็คือหากเขาเป็นคนสำคัญของคุณ และคุณก็อาจจะเป็นคนสำคัญของเขาด้วย ไม่มีใครลืมคนที่จำเราได้เป็นอย่างดี จำชื่อจำรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเราได้ดี ยิ่งถ้าคุณทำแบบนั้นซ้ำๆ ก็จะกลายเป็นคนที่เขาจำได้ ไม่สำคัญว่าเขาจะเป็นคนสำคัญกว่าคุณ เพราะทุกคนมีความทรงจำและจะจำคนที่ทำให้เราประทับใจ หลายๆ ครั้งได้เป็นอย่างดี 3 นะคะ ทักทายและบอกลาให้ทุกคนรู้สึกดีค่ะ การทักทายและการบอกลาดูเหมือนเป็นเรื่องไม่สำคัญ คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามและเน้นเรื่องของการสร้างความประทับใจในช่วงเวลาที่สนทนากันมากกว่า แต่มืออาชีพไม่คิดอย่างนั้นค่ะ การทักทายและการบอกลาถือเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างความประทับใจให้อีกฝ่ายหนึ่ง พวกเขาไม่มองข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี้นะคะ และทำมันให้สมบูรณ์มากขึ้น จึงต้องทำให้เขารู้สึกดีตั้งแต่ตอนที่คุณทักทายเขา และตอนที่คุณบอกลาเขา แล้วการพบเจอกันก็จะตราตรึงใจเขาไปตลอด มันก็คือความรู้สึกที่สำคัญ แค่พยายามทำให้คนสำคัญของเรารู้สึกสำคัญ คนที่ประสบความสำเร็จจะทำให้ทุกคนรู้สึกอย่างนั้น พวกเขาถึงเอาชนะใจคนได้มากมาย การให้ความสำคัญทำได้ง่ายๆ ไม่เสียเวลามากมาย คุณอาจใช้เวลาแค่1นาทีทำให้คนบางคนรู้สึกเป็นคนสำคัญ เช่น แค่ยิ้มและทักทายเขา ทักทายหรือถามคำถามสักคำ เช่น คุณเป็นอย่างไรบ้าง หรือคุณกำลังจะไปไหน ก็พอแล้ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะคุยกับใครนานหรือไม่นาน ต้องทิ้งความรู้สึกสำคัญไว้ให้เขาตอนบอกลา และจำไว้ว่าอย่าหยุดยืนคุยกับใคร แล้วจู่ๆก็เดินจากไปเฉยๆ เพราะคุณจะทิ้งความรู้สึกที่ไม่สำคัญไว้ให้เขาโดยไม่รู้ตัว อาจจะทิ้งคำถามตอนท้ายก่อนจะเดินจากไปว่า แล้วคุณจะไปไหนต่อคะ หรือแล้วคุณจะไปทำอะไรต่อคะ เป็นการให้ความสนใจในตัวเขาค่ะ หรือคุณอาจจะขอแลกนามบัตรกัน ขอเบอร์โทรศัพท์กันก็ได้ นี่คือสิ่งที่มืออาชีพทำกันค่ะ ซึ่งมันเป็นการทิ้งท้ายความประทับใจเอาไว้ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราทำได้แบบนี้เราจะสามารถเพิ่มเพื่อนของเราสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่เราได้พบเจอค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการฟังคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ เอวาอินสปายขอบคุณและสวัสดีค่ะ